ทักทายครับนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ น้ำตกนะครับพี่น้อง เป็นน้ำตกที่เราเคยได้มาแล้วรอบหนึ่งนะแต่รอบนี้ก็ยังหาทางมาไม่เจอเหมือนกันนะครับอ้อมไปอ้อมมาครับพี่น้อง กว่าจะได้ ลงนะ โอ้ นี่ฮะความสวยงามครับเป็นน้ำตกที่ อยู่ติดหมู่บ้านนะครับติดหมู่บ้านเลยนะครับเป็นแหล่ง ที่เที่ยว ขนาดย่อมๆฮะ เนี่ยผู้คนก็เข้ามาเรื่อยๆครับ ส่วนด้านบนนี่นะฮะ นี่ฮะ เป็นผู้คนลงมาเที่ยว เล่นน้ำกันครับเป็นน้ำที่ไหลลงไปจาก เนี่ยสไลด์ลงไปฮะ เย็นๆฮะ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับมีต้นไม้นะครับ เราไม่ทราบว่าต้นไม้นี่คือต้นอะไรนะ มองคล้ายๆเป็นต้นไทรอ่ะแต่ว่า ก็น่าจะนะครับอาจจะใช่นะครับต้นไทรแล้วก็จะมีหลายๆต้นนะครับ เป็นเสียงลำธาร สวยงามครับมีผู้คนลงเล่นอยู่หลากหลายเหมือนกันฮะเป็นที่ออกสไลด์นะคล้ายๆที่สไลเดอร์ครับนะฮะ นี่เป็นพื้นที่ ทางเดินนะครับ เขามีป้ายบอกว่าระวังลื่นนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกก็ต้องระมัดระวังอ๋อ มี ตัวอะไรด้วยนี่ ตัวรถไฟ บัตร เข้ามานะครับ ชม คนละ20 บาท มะเดื่อกวาง เนี่ยต้นมะเดื่อ เนี่ย โอ้โห ระวังลื่นเหมือนที่คำเขาว่าพี่น้อง ด้านล่าง นะครับ นี่ฮะจะมีผู้คนลงเล่นน้ำหลากหลายนะครับ สายธารน้ำเย็นมากครับผม องค์ทานน้ำตก